แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอไม่ให้รู้ตัวสื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคาละคร
ชุดจิวารุ <laughs> เธอรู้ไหมว่าฉันแบบให้คนทั้งหอสอนเต้น เพราะว่าฉันจำไม่ได้จิวารุเดย์ดูคลิปจิวารุไม่ได้น้ำตาซึม อย่าร้อง <laughs> เป็นไง ผลงานการคิดมาอย่างดี นี่ ใครจะใส่ได้ชุดนี้ ก็ต้องเป็นฉันเท่านั้น <laughs> เออใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่เสื้อพี่เชอร์นะทุกคน ตอนแรกใส่เสื้อพี่เชอร์แต่ว่ากระดุมมันหายไปเม็ดนึง ก็เลยต้องเป็นเสื้อคนอื่น เลือกเพลงจิวารุไม่คือตอนแรกอะคือตอนแรกจะไม่เอาเพลงจิวารุเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้เกียรติแบบว่าชุดแบบใครจะเอาใครมาใส่ชุดแบบพี่รุ่นหนึ่งแบบเพลงแกนพี่รุ่นหนึ่งได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบจะไม่เอาจิวารุใส่เข้ามาใน list แต่ว่าสุดท้ายแบบไปไปมามามันมีปรับจากน้องคนอื่นด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะต้องใส่แล้วแล้วจะเป็นใครล่ะก็คงไม่พ้นเรา <laughs> ก็เลยแบบได้ แล้วคือจิวารุกับหนูอ่ะคือมันยากอ่ะทุกคนมันเต้นยากสุดท้ายได้เต้นจิวารุรุ่น6เป็นยังไงบ้างก็ตอนนี้รุ่น6เริ่มเข้ามา train แล้วนะคะน้องๆก็ดูมี passion กันดีมาก มีใครโดนใครตกบ้างแล้วหรือยังไงก็ฝากน้องๆด้วย เดี๋ยวจะแวะเวียนออกมาให้เจอกันบ่อยๆนะจ๊ะทุกคนนะหนูไปเจออันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งหนูไปเจอทวิตหนึ่งมันเป็นคำพูดของใครนะ AKB รุ่นพี่ AKB คนหนึ่ง ซึ่งเอาจริงเราเคยเจอกันแล้ว แต่ว่าหนูจำชื่อเขาไม่ได้ขอโทษด้วย เขาบอกว่าแบบคิดว่าคงมีคนแบบเลิกตามวงหลังจากที่เขาแก๊สอะไรเงี้ย ก็แบบขอบคุณมากที่แบบรักเขาขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามีแบบน้องแบบ member สักคนที่แบบว่าทำให้เขาแบบมีความสุขได้อะก็แบบอยากให้แบบว่าติดตามน้องต่อไปใช่ยูรี่ใช่แล้วหนูก็รู้สึกแบบจริงนะทุกคน แต่ก็ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร <laughs> ใช่หนูก็เลยแบบเฮ้ยจริงมาก นี่คือเขาเรียกว่า mindset ของคนที่จะเป็นรุ่นพี่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นฝากน้องๆด้วยเห็นด้วยกันใหญ่เลยนะคะ <laughs> ไฟเขียว ใช่ แต่ว่าอย่าลืมฉัน อย่าลืมกัน ยังมีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะมิกป๊อปโชว์นานไหม นานค่ะ หลายเพลงเลย คิดว่าพอกับก็ชาป๊อป แต่ว่ามีอะไรใหม่ๆแน่นอน นี่ spoil สุดๆ คือวันนี้หนูปวดไหล่มากอ๋ออ๋อโอ้โหโหโหใช้ได้เลยโอ้เจ็บ อ๋อ มันแปลกๆ <laughs> นี่ไงทุกคนเอาไปเล่นได้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะปวดไหล่ออกไลฟ์ โอ้เจ็บหาหมอไหม จริงควรนะ คืออยากไปมานานแล้ว คือเนี่ยกระดูกสันหลังคด แล้วทีนี้ก็พยายามจะแบบว่า คือหมอบอกว่าไม่ต้องทำอะไร แต่ว่าเวลาเราไปพิลาทิสใช่ไหม มันก็จะเห็นชัดว่าแบบไหล่มันไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ครูพิลาทิสก็พยายามจะแบบทำให้มัน balance อะไรเงี้ย แล้วเราไม่ได้ไปมาสักพักแล้ว แล้วอยู่วันนี้ก็ปวดมาก แล้วคือเวลาที่ใส่เสื้อคลุมอะแล้วแบบไหล่มันตกข้างหนึ่งอะเธอ ฉันไม่ได้อยากจะเซ็กซี่หรืออะไรเลยนะ <laughs> คือที่ไหล่มันตกข้างหนึ่งเพราะว่าไหล่ฉันไม่เท่ากัน ฉันเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ว่าทำไมมันถึงตกข้างเดียวตลอด เพราะว่าข้างนี้มันสูงกว่าข้างนี้ทุกคนแทบจะเห็นได้เลยว่ามันสูงกว่า แล้วเวลาถ่ายรูปติดบัตรอะไรเงี้ย มันก็จะต้องแบบ เอ๊ะ นิดนึง นี่ แล้วก็รู้สึกว่าเรานั่งเอียงๆ แต่จริงๆแล้วแบบ ไหล่มันเบี้ยว ต้องเต้นเยอะไหม ไม่เลย หนูไม่ได้เต้นอะไรเลยทุกคน เพิ่งรับรู้ถึงความสบายของการที่ไม่ต้องซ้อมเต้น มันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะ หรืออาจจะเป็นเพราะหนูไม่ได้เต้นนี่แหละ หนูก็เลยเจ็บ เหมือนแบบพอเต้นเราแบบ แข็งแรงไง ตลอดเวลา เราได้แบบขยับพอเราไม่ได้ขยับปุ๊บ เราก็เริ่มแบบ อาการเริ่มออกเข้าใจปะทุกคนก็คือตอนที่ดู Colorcon ใช่ไหม ของแบบรุ่นพี่ใช่ปะ ก็แบบตอนที่เห็นท่าแบบใน Reels อะไรเงี้ยที่ AKB ลงอะ ก็รู้สึกว่าแบบโหเพลงอะไรแบบท่ายากมากเลยจะเต้นได้ยังไง แล้วก็รู้สึกดีใจที่เอ้ยฉันไม่ได้เต้นหรอกเพราะมันเป็นเพลงแก๊สอะไรเงี้ย สรุปวันหนึ่ง <laughs> ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งฉันจะได้เต้นเพลงนี้ แล้วมันจะมีท่าที่มันเป็นท่าเดินอะทุกคนที่แบบ AKB ทำแบบสวยมาก ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังทำไม่สวยเท่าเขา แต่อะไร แต่ได้อยู่ข้างหน้า แถมเป็นคน แล้วก็แบบตอนที่ดู blocking ใช่ปะ ก็แบบ หูย คนนี้แบบต้องเดินตัดหน้า center เลยเหรอ แล้วสรุปคนคนนั้นคือใคร คือฉัน <laughs> ทำไมโชคชะตามันถึงได้กลั่นแกล้งกัน <laughs> แต่ก็พยายามจะเต้นให้สวยที่สุด เพราะว่าเหมือนเราได้แบกท่านั้นไว้ <laughs> หวังว่าหนูจะทำได้ดีนะทุกคน แล้วก็เห็นแฟนคลับทวิตว่าแบบท่อนร้องหนูมันเป็นส่งเสียงคืนเคงกันจนวันสุดท้ายใช่ปะแล้วก็แบบเฮ้ยมันเข้ากับสถานการณ์จริงด้วย สุดยอดอะแบบโชคชะตาปะท่อนมันเลือกคน ไม่ได้เลือกทุกคนเลือก <laughs> ไม่เชื่อแต่งงานจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวไหม เขาชวนฉันหรือเปล่าเอางี้ <laughs> ฉันเป็นให้ได้หมด ฉันไปเป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้ล้อเล่นนะคะพี่เชื่อ <laughs> ถ้าเขาเชิญฉันจะเป็นได้หมด ขอกั้นประตูเงินประตูทองเพราะว่าอยากได้เงิน <laughs> เขาไม่แต่งกับฉันหรอ ฉันไม่มีเงินไปขอเขา ฉันมีโอกาสได้เป็นสาวนักบิดไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นหนทางเลย เลือกมาระหว่างกำไลข้อเท้ากับสาวนักบิด ฉันให้ได้แค่หนึ่งเพลงเท่านั้น ไม่งั้นจะเต้นแค่คาร์ลคอน แย่ปะสาวนักบิดหลังจะไหวไหมแย่มากจบสรุปเป็น stage เพลงร้องร้องทุกเพลงให้มันจบ ก็คือเรื่องของเรื่องที่มาไลฟ์วันนี้นอกจากเมาท์มอยแล้วนะคะ ก็อยากจะมา clarify เรื่องของการแบ่งรอบ ก็คือคุณแม่นะคะไปเห็นคอมเมนต์มา ประมาณว่าแบบอ๋อเป็นชีก็สบายอย่างนี้นี่เองแบ่งรอบให้ตัวเองเสร็จเร็วนู่นนี่นั่นลำเอียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้เข้าใจว่าแต่ละรอบนะคะมันก็มีการเสียสละที่แตกต่างกันนะคะรอบเช้าก็ต้องตื่นเช้ามาทำงานแต่เช้าเพราะฉะนั้นคนที่มาเช้ากว่าไม่สมควรได้พักหรอคะส่วนรอบเย็นค่ะจะได้ตื่นสายกว่าแต่ว่าก็เลิกดึกกว่ามันก็เขาเรียกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องมาทำงานเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ที่หนูบ่นเนี่ยเพราะว่าแทนที่หนูจะตื่นเช้ามาทำงานเช้าหนูจะได้กลับใช่ไหมคะเหมือนน้องคนอื่นแต่หนูกลับเช้ารอบเย็นถูกต้องค่ะ <laughs> ใช่หรือว่าคิดว่าในอนาคตก็ดีนะก็ดีนะแบบว่าถ้าหนูแบบได้มาแบบมาดูทุกงานอะไรเงี้ยถ้าไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นในอนาคตใช่คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกค่ะแต่ว่าพอดีว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะเขามีแบบว่าการเอ่ยถึงแบบว่าตำแหน่งหน้าที่เอ่ยถึงแบบพี่เชอร์ด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกแบบออกมาพูดดีกว่านะคะก็นั่นแหละอยากจะให้เข้าใจไว้ก็ได้โปรดตัดท่อนนี้ออกไปด้วยนะคะแต่ว่าเข้าใจแหละว่ามันก็มีหลายๆความคิดเห็นก็จะพูดเล่นอะไรอย่างงี้ไม่ได้เท่าเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็แค่รู้สึกว่าถ้าหนูแบบไม่เห็นประโยชน์ของวงหรือว่าประโยชน์ของน้องๆเป็นสำคัญหนูคงไม่มาทำหรอกค่ะนะคะ <laughs> หนูคงไม่มาเป็นชิไฮนินนะคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะการจัดรอบจัดคิวอะไรต่างๆนานาทุกอย่างนะคะก็ขอให้รู้ว่ามันมีเหตุผลมากมายนะคะแต่ก็นั่นแหละก็เข้าใจว่าพูดไปก็เขาอาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่แค่แบบว่าก็แบบเหมือนพอมาคิดว่าแบบมันก็คิดในมุมนี้ได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็เลยออกมาพูดดีกว่า
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.